วันนี้เราก็มาส่องมะละกอนะคะ อุ้ย ช้อนหล่น เช็ดก่อน มาส่องมะละกอนะคะ ว่ามันกินได้หรือยัง บีบอย่างเงี้ยไม่นิ่ม ไม่ยุบ กินได้ แต่ยังไม่หวานมาก ถ้าอยากให้หวานมาก ต้องทิ้งต่อไปอีก 1 วันนะคะ วันนี้ยังกินไม่ได้ค่ะ กินบ่ได้ กินอย่างอื่นแทนจ้า อันนี้สีขาวๆ นี้เขาเรียกว่า สาลี่น้ำผึ้ง พอปอกเปลือกออกแล้วก็จะไม่รู้หรอกว่ามันพันธุ์อะไร ในบรรดาสาลี่นะ ที่อร่อยนะ สาลี่น้ำผึ้ง น้ำมันจะเยอะแล้วมันจะหวานมาก เขาถึงเรียกว่าสาลี่น้ำผึ้ง กินสาลี่น้ำผึ้งแทนนะ ส่วนมะละกอก็มองเอา สุกไวๆ นะมึง วันหลังกูจะได้กิน ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็น ตั้งมันนี่แหละ ข้างโต๊ะอาหาร คอยสังเกตการณ์มันทุกวัน สุกเมื่อไหร่ เสร็จแน่ ปล่อยให้ตามธรรมชาติคงจะไม่สุก บีบแล้วบีบอีก มันจะสุกเพราะฝีมือฉันนี่แหละ <laughs> บีบมันหลายเหลือเกิน สาลี่อร่อยอร่อยค่ะ